กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้วกับช่องคนเล่าหนัง และคลิปนี้ผมก็มีหนังดีๆแนวหนังผีสยองขวัญมา spoil กับทุกท่าน เพื่อได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Behind You ซ่อนเงาผี เป็นหนังแนวลึกลับสยองขวัญกับบ้านหลังหนึ่งที่มีแต่ความชั่วร้าย เพราะว่าได้มีปีศาจได้สิงสู่อยู่เป็นเวลานาน และมันก็พร้อมที่จะออกมาฆ่าทุกคนที่ขวางทางมัน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เดี๋ยวมารับชมและรับฟังผม spoil กันต่อได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ผมก็ขอเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร มันเป็นเรื่องราวของเด็กสาวทั้งสองคนนะครับที่เป็นพี่น้องกัน คนน้องมีชื่อว่าแคลร์ ส่วนคนเป็นพี่นั้นก็มีชื่อว่าโอลิเวีย เธอทั้งสองคนได้ย้ายไปอยู่กับป้าของเธอนะครับที่มีชื่อว่าป้าเบส ตอนที่เด็กทั้งสองคนได้ย้ายเข้ามานั้น ป้าของพวกเธอก็ได้ตั้งกฎเหล็กเอาไว้อยู่สามข้อ ข้อหนึ่งก็คืออย่านอนหลังสี่ทุ่ม ข้อสองอย่าลงไปที่ชั้นใต้ดิน และข้อสามอย่าพยายามเข้าไปที่ห้องของป้าเบสเป็นอันขาด และป้าเบสก็ได้บอกอีกว่า ถ้าตอนกลางคืนได้ยินเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้าน ก็ไม่ต้องตกใจและก็ไม่ต้องออกมาดู และนี่ก็เป็นคืนแรกของพวกเธอนะครับ ในตอนดึกคืนนั้นโอลิเวียคนที่เป็นพี่สาวก็ได้เข้าห้องน้ำในห้องส่วนตัว และเธอก็พบว่ากระจกหน้าห้องน้ำนั้นทำไมถึงเอากระดาษมาปิดทับเอาไว้ ด้วยความสงสัยเธอก็เลยดึงกระดาษนั้นออก แล้วเธอก็เจอดีจนได้นะครับ มันเป็นวิญญาณของเด็กสาวที่อยู่ในกระจกนั่น และผีตนนี้มันก็ได้ออกมาหลอกโอลิเวีย จึงทำให้โอลิเวียต้องตกใจแล้วก็รีบเข้านอนอย่างเร็ว ส่วนน้องสาวของเธอในคืนเดียวกัน เธอเองเนี่ยก็ได้ยินเสียงตุ๊กตาของเธอนะครับ ได้พยายามบอกให้เธอลงไปข้างล่าง แต่แคลร์เธอก็ได้บอกกับตุ๊กตาของเธอว่า เธอไม่กล้าลงไปเพราะว่าป้าเบสได้สั่งห้ามเอาไว้ ว่าหลังสี่ทุ่มห้ามออกไปจากห้องเป็นอันขาด แล้วตุ๊กตาของเธอก็ได้พยายามบอกอีกนะครับ ว่าเธอไม่อยากจะเจอแม่ของเธอเหรอ แม่ของเธออยู่ที่ชั้นใต้ดิน ส่วนกุญแจห้องใต้ดินก็อยู่ที่โต๊ะทำงานของป้าเบส เธอไปเอามาสิ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาแม่เอง แล้วแคลร์เธอก็เลยต้องลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าเธอคิดถึงแม่ของเธอที่ได้ตายไปเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้ฝ่าฝืนกฎที่ป้าเบสได้บอกเอาไว้ ว่าหลังสี่ทุ่มห้ามออกจากห้องเป็นอันขาด พอเธอได้ลงไปข้างล่างและเธอได้เดินไปที่ห้องทำงานของป้าเบสนะครับ ตุ๊กตาของเธอก็คอยบอกเธออยู่ตลอดเวลา ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ให้เธอไปเอามา จนทำให้แคลร์เธอได้ไปเจอกับกล่องใบหนึ่ง พอเธอได้เปิดดูเธอก็ได้พบกับกุญแจดอกหนึ่งนะครับ มันเป็นกุญแจของห้องใต้ดิน ที่ป้าเบสเอาแอบซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น แล้วแคลร์เธอก็ได้กุญแจดอกนั้นนะครับ ไปไขที่ห้องใต้ดินตามที่ตุ๊กตาของเธอได้บอก ตอนแรกเธอก็ไม่กล้าที่จะลงไปหรอกนะครับ เพราะว่าข้างล่างนั้นมันมืดแล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่ตุ๊กตาของเธอก็คอยพูดกล่อมเธออยู่ตลอดเวลา ว่าให้ลงไปเถอะไม่ต้องกลัวอะไร แม่ของเธอก็อยู่ข้างล่างนั่น แล้วสุดท้ายเธอก็มิอาจต้านทานคำพูดของตุ๊กตาได้นะครับ แล้วเธอก็ค่อยๆเดินลงไปช้าๆจนมาถึงชั้นล่าง ในนี้มันมืดเป็นอย่างมาก อยู่ดีๆไฟที่แสงเทียนก็ติดขึ้นมาเอง แต่แคลร์เธอก็ไม่เคยกลัวและก็ตกใจอะไรเลย และแล้วในความมืดมิดอยู่ดีๆแคลร์เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้เรียกเธออยู่ตลอดเวลา และเสียงนั้นเธอก็จำได้ว่าเป็นเสียงแม่ของเธอเองนะครับที่คอยเรียกเธอ แคลร์เธอเลยเดินไปตามเสียงนั่น และเสียงนั้นก็ได้บอกว่าเป็นแม่ของเธอ แล้วก็พยายามร้องขอให้แคลร์ช่วยเหลือเธอนะครับ เพราะตอนนี้เธอได้ถูกขังเอาไว้อยู่ในที่มืดเป็นอย่างมาก เธออยากจะออกไปจากที่นี่ ส่วนแคลร์เองเธอก็คิดว่านี่ก็คงเป็นเสียงแม่ของเธอจริงๆ เธอก็เลยบอกไปว่าจะช่วยเหลือให้แม่เธอออกมา แต่ว่าจะต้องทำอย่างไรล่ะ แล้วเสียงนั้นก็ได้บอกกับแคลร์นะครับ ว่าให้ท่องคาถานี่สามรอบ แล้วแม่ก็จะออกไปหาลูกได้ โดยความที่แคลร์เธออยากจะเจอแม่นะครับ เธอก็เลยท่องคาถาอย่างที่เสียงนั้นบอกก็คือ กระจกเจ้าเอ๋ยจงเปิดออกและให้วิญญาณดวงนี้เข้าไปเถิด พอแคลร์เธอได้พูดไปสามรอบ วิญญาณดวงนั้นก็ได้ออกมา และมันก็หัวเราะดีใจที่มันได้ออกมาสักที แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนเช้านะครับ โอลิเวียพี่สาวของแคลร์ เธอก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าไม่เห็นน้องของตัวเองนอนอยู่ข้างเธอ เธอจึงเดินไปตามหาแคลร์นะครับ และเธอก็ได้ไปพบว่าแคลร์นั้นได้เข้าไปแอบอยู่ที่ในตู้ และแคลร์เธอก็ได้บอกว่าหนูมาแอบป้าเบสค่ะ ป้าเบสจะจับตัวหนูไป พี่อย่าให้ป้าเบสมาจับหนูไปนะ พี่มาตรงนี้หน่อยสิ หนูมีอะไรจะให้พี่ดู แล้วแคลร์เธอก็ได้พาโอลิเวียนะครับไปที่ห้องของป้าเบส และเธอก็เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาให้พี่สาวของเธอดู พอโอลิเวียได้เห็น เธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก ว่านี่เป็นข่าวการตายของนักไวโอลินที่ตายอย่างทารุณ และข่าวนั้นก็ได้บอกอีกว่าป้าเบสเป็นคนฆ่าตาย พอโอลิเวียได้อ่านข้อความจากกระดาษแผ่นนั้น เธอก็รู้สึกเริ่มกลัวป้าเบสขึ้นมา เธอจึงรีบโทรหาให้คนมารับเธอออกไปจากที่นี่ ส่วนป้าเบสนั่นนะครับ เธอกลับมาเธอก็พบว่ามีคนแอบเข้ามาในห้องของเธอ และกุญแจที่อยู่ในกล่องก็เหมือนกับว่าถูกแกะออกไป แค่นั้นเองล่ะครับป้าเบสเธอก็พอรู้ได้เลยว่า นี่มันต้องเป็นฝีมือของวิญญาณนั่นที่ถูกขังเอาไว้ที่ห้องใต้ดินอย่างแน่นอน เช้าวันต่อมานะครับ แคลร์เธอก็มีท่าทางที่แปลกๆ ตาขวางกินอาหารไม่เลือกหน้า ตะกะตะกรามเหมือนกับว่าไม่เคยกินอะไรมานาน แล้ววันนี้แคลร์เธอก็ได้พยายามทำร้ายตัวเองนะครับ แล้วก็ทำร้ายพี่สาวของเธอด้วย พอป้าเบสได้เข้ามาเห็นป้าเบสก็เลยบอกว่าให้พาแคลร์ไปหาหมอเดี๋ยวนี้ แต่โอลิเวียพี่สาวของแคลร์นะครับก็รู้สึกกลัวป้าเบส เพราะตั้งแต่วันนั้นที่เธอได้อ่านข่าวนั่น ว่าป้าเบสเคยเป็นฆาตกรฆ่าคนมาก่อน เธอก็รู้สึกหวาดระแวงป้าเบสแล้วก็ไม่อยากให้ป้าเบสเอาน้องของเธอไป แล้วป้าเบสก็ได้ถามโอลิเวียไปว่าน้องสาวของเธอลงไปที่ชั้นใต้ดินมาใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าน้องของเธอนั้นมีท่าทางที่แปลกไป แล้วป้าเบสเธอก็ได้บังคับให้โอลิเวียนะครับกินยานอนหลับ พอเธอได้กินมันเข้าไปเธอก็เลยหลับแล้วก็ได้ตื่นขึ้นมาในเวลากลางดึก แล้วก็พบว่าตัวเองนั้นได้ถูกป้าเบสขังเอาไว้ที่ห้อง สักพักก็มีคนเข้ามาช่วยเธอทั้งสองนะครับ คนคนนี้ก็คือคนที่มาส่งเธอ และก็คือคนที่โอลิเวียโทรไปขอความช่วยเหลือ แต่แคลร์เด็กสาวผู้เป็นน้อง เธอกลับไม่ยอมออกไปจากที่นี่ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอจะขอรอแม่ของเธอนะครับที่ได้ตายไป แล้วก็กำลังที่จะกลับมาหาเธอ แต่แคลร์เธอก็ได้บอกกับพี่สาวของเธอนะครับว่า ถ้าอยากให้หนูไปด้วย ก็ขึ้นไปเอาตุ๊กตาของหนูที่อยู่บนห้องให้หนูหน่อย แล้วหนูจะยอมไปด้วย แล้วพี่สาวของเธอก็ได้ขึ้นไปเอาที่ห้องนะครับแล้วก็ปล่อยให้เธอกับคนที่มาช่วยเหลืออยู่ด้วยกันเพียงแค่สองคน พอโอลิเวียได้กลับมาหลังจากที่ขึ้นไปเอาตุ๊กตาให้กับแคลร์ เธอก็เห็นว่าหญิงสาวคนที่เธอโทรไปขอความช่วยเหลือนั้น ได้ถูกฆ่าตายไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนแคลร์เธอก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โอลิเวียเธอตกใจมาก แล้วก็ทำอะไรไม่ถูก เธอจึงเข้าไปในบ้านนะครับ แล้วก็ได้ไปปล่อยตัวป้าของเธอกับชายคนข้างบ้านออกมา และเธอก็ได้บอกไปว่าน้องเธอนั้นหายตัวไป ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ถูกฆ่าตาย แล้วป้าเบสเธอก็ได้เล่าให้โอลิเวียฟังนะครับ ว่าเมื่อตอนป้ายังเด็กนั้น เธอก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกัน และที่เกิดเหตุก็เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ด้วย มันมีปีศาจตนหนึ่งที่ได้อาศัยอยู่ในนี้และสิงสถิตอยู่ในนี้เป็นเวลานาน ข่าวที่เคยออกว่าป้าเคยฆ่าคนตายนั้น มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าผีตนนั้นมันสิงร่างหญิงสาวคนนั้น และมันก็จะเข้ามาทำร้ายป้า ป้าก็เลยต้องป้องกันตัวป้าจึงฆ่ามัน และตอนนี้มันก็มาสิงอยู่ที่ร่างของน้องสาวของเธอยังไงล่ะและที่ป้ายังไม่ย้ายไปไหน ที่ป้ายังอาศัยอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าป้ายังอยากจะรอวันที่เพื่อที่ส่งมันกลับไปลงนรกดังเดิม แล้วคืนนั้นทั้งคืนคนทั้งสามนั้น ก็คือป้าเบสโอลิเวียและคุณลุงข้างบ้าน ก็ได้ช่วยกันออกตามหาแคลร์นะครับ จนกระทั่งโอลิเวียคนที่เป็นพี่สาวของแคลร์ก็โดนปีศาจตนนั้นที่มันสิงร่างเล่นงานเอา จนโอลิเวียต้องหนีมาที่ห้องใต้ดิน และในขณะที่โอลิเวียกำลังจะโดนฆ่านั้น ลุงข้างบ้านก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทัน และก็ได้ช่วยจับปีศาจตัวนั้นเอาไว้ แล้วก็เอาไปทำพิธีนะครับแต่ทว่าโอลิเวียคนที่เป็นพี่สาว เธอก็ไม่ยอมให้ป้าเบสได้ทำพิธี เพราะเธอคิดว่าพิธีการไล่ผีของป้าเบสนั้น ก็คือการต้องปลิดชีวิตน้องสาวเธอไปด้วย โอลิเวียเธอจึงพยายามขอร้องให้ลุงข้างบ้านช่วยพูดกับป้าแกนะครับ ว่าให้สงสารเด็กที่ไม่รู้เรื่องด้วย แต่จะต้องมาจบชีวิตลงเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการของป้าเบส แล้วลุงข้างบ้านก็ใจอ่อนนะครับ ยอมช่วยโอลิเวีย แล้วก็ได้จับป้าเบสมัดเอาไว้ ไม่ให้ได้ทำพิธีต่อ แล้วป้าเบสก็ได้บอกกับทุกคนอีกนะครับ มันไม่มีวิธีไหนแล้วที่จะสามารถกำจัดปีศาจตัวนี้ได้ ป้าลองมาหลายวิธีแล้ว สุดท้ายก็คือวิธีนี้แหละ ต้องฆ่ามันให้ตาย พร้อมกับร่างที่มันได้สิงสู่ แล้วลุงข้างบ้านกับโอลิเวียนะครับก็ได้ขังป้าไว้ในห้องแค่เพียงผู้เดียว และเขาทั้งสองคนก็ออกไปหาแคลร์นะครับ เพื่อที่จะไปหาวิธีช่วยกันไล่ผีนั่น โอลิเวียเธอจึงคิดว่าแคลร์เธอแพ้ถั่วอย่างรุนแรง เราลองเอาเนยถั่วยัดใส่ปากให้เธอลองกินดู เผื่อร่างกายจะต่อต้านและผีก็อาจจะออกไปก็ได้ สุดท้ายพวกเขาทั้งสองคนก็ทำสำเร็จนะครับ ร่างของแคลร์ค่อยๆดิ้นทุรนทุราย สักพักก็เหมือนกับว่าไอ้ปีศาจตนนั้นมันจะออกไปจากร่างของแคลร์แล้วอาการของแคลร์ก็ค่อยๆดีขึ้น ท่าทางของแคลร์กลับมาเป็นเหมือนเดิม และพวกเขาก็คิดว่าปีศาจตนนั้นมันต้องออกไปอย่างแน่นอน เช้าวันต่อมานะครับเด็กทั้งสองคน พวกเธอก็ขอย้ายออกไปจากที่นี่เพื่อไปอยู่ที่อื่น เพราะคิดว่าเรื่องนี้มันคงจบลงด้วยดีแล้ว แต่ทว่าในตอนที่เธอทั้งสองคนนะครับกำลังจะออกไปจากบ้านนั้น ไอ้ปีศาจตนนั้นมันก็ได้มาจับตัวแคลร์ไปอีกครั้ง และครั้งนี้มันก็จะโหดกว่าเดิมอีกด้วย จนกระทั่งโอลิเวียได้ตามแคลร์ไปจนถึงชั้นใต้ดินนะครับ และโอลิเวียก็ได้บอกว่าผีตนนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าคงไม่เห็น แต่เมื่อกี้หนูมองผ่านกระจกหนูกลับเห็นผีตัวนั้น และหนูก็ได้เอาเศษกระจกแทงไปที่มันด้วย พอป้าเบสได้ยินอย่างนั้นนะครับ เธอก็คิดแผนการอะไรบางอย่างออก ป้าเบสจึงรวบรวมกระจกทุกบานที่อยู่ในบ้านมารวมกันไว้ที่นี่ และให้ทุกคนใช้เศษกระจกเป็นอาวุธเพื่อที่จะได้ฆ่ามัน แต่ถ้าว่าความโหดร้ายคูณสองของมันมันก็ได้จับตัวแคลร์ไปอีกครั้ง และครั้งนี้นะครับมันก็ได้จับแคลร์ไปขังเอาไว้ที่ห้องชั้นบน และมันก็พยายามพูดกล่อมให้แคลร์นะครับท่องคาถาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แคลร์เธอไม่ใจอ่อนอีกต่อไป เธอจึงใช้เศษกระจกแทงไปที่ไอ้ปีศาจตนนั้น จนมันได้รับบาดเจ็บและมันก็โกรธแคลร์เป็นอย่างมาก มันจึงจับตัวแคลร์แล้วก็ห้อยเธออยู่อย่างนั้น จนกระทั่งลุงข้างบ้านได้เข้ามาเจอพอดีนะครับ มันจึงทำร้ายลุงข้างบ้านจนตาย และมันก็ขู่แคลร์อีกนะครับว่าให้ท่องคาถานั่นซะไม่อย่างนั้นมันจะฆ่าทุกคนที่เหลือ แล้วไอ้ปีศาจนั่นมันก็ได้ไล่ตามฆ่าทุกคนที่เหลือนะครับ และในขณะนั้นมันก็กำลังจะเอาเหล็กแหลมมาแทงป้าเบส แต่ทว่าแคลร์เธอลงมาเห็นป้าเบสกำลังจะถูกไอ้ปีศาจนั่นฆ่า เธอก็เลยจำเป็นที่จะต้องท่องคาถานั่น เพื่อให้ไอ้ปีศาจนั่นมันหยุดฆ่าทุกคน แต่ทางกลับกัน ตัวเธอเองก็จะต้องเสียร่างนี้ให้มันได้สิงสู่นั่นเอง พอแคลร์เธอได้ท่องคาถานั่นไปสองครั้ง ป้าเบสเธอก็ได้บอกให้เธอหยุดซะ แล้วป้าเบสเธอก็หันมาท่องคาถานั่นแทน เพื่อที่จะไม่ให้ใครต้องมาเดือดร้อนอีก และเธอก็จะยอมให้ปีศาจตนนั้นนะครับมาสิงร่างเธอ และป้าเบสเธอก็ได้บอกกับโอลิเวียนะครับว่าถ้ามันสิงร่างป้าแล้วก็ให้รีบเอาเศษกระจกมาแทงป้าให้ตายไปพร้อมกับไอ้ปีศาจตนนั้น แล้วโอลิเวียเธอก็เลยจำเป็นที่จะต้องแทงป้าตัวเองนะครับ เพราะเธอเองก็ไม่มีทางเลือก และก็อยากให้เรื่องเลวร้ายนี้มันจบลงไป แล้วก็อยากให้ไอ้ปีศาจตนนั้นมันได้ตายไปด้วย สรุปแล้วมีคนตายไปสองคนก็คือป้าเบสและลุงข้างบ้านที่เป็นเพื่อนของป้าเบส และตำรวจก็ได้เข้ามาที่เกิดเหตุ แล้วก็ได้มานำตัวพี่น้องทั้งสองคนนะครับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อ ส่วนบ้านหลังนี้ก็ต้องถูกปิดตายไป พร้อมกับความอาถรรพ์ของปีศาจร้าย ที่รอวันให้ใครสักคนมาปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าใครยังสงสัยอะไรในเรื่องนี้อยู่แล้วก็ ผมก็ขอแนะนำว่าให้ท่านไปหารับชมเองนะครับ เนื้อหาในคลิปและคำอธิบาย อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน อันนี้ผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เนื้อหาบางตอนและคำอธิบายในบางช่วง อาจมีการเสริมเติมแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ถ้าหากถูกใจกัน ผมก็ขอเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกัน สวัสดีครับ